မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้โมขออนุญาตพูดเป็นภาษาไทยทั้งคลิปเลยนะคะ ၼႂ်းဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၼႆႉ တေယွၼ်းလၢတ်ႈၵႂၢမ်းထႆးတင်းၶလိပ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ มีพี่น้องไทยถามมานะคะ บอกว่า ถามว่า Lashio ถูกยึด 100% แล้วจริงหรือไม่นะคะ อันนี้โมก็จะมาตอบให้ทุกท่านได้ทราบกันจากคนพื้นที่จริง เป็นเพื่อนพี่แสงนะคะ ซึ่งเข้าไปเมือง Lashio เมื่อวานวันที่ 4 วันที่ 5 สิงหาคม 2024 นะคะ แล้วเขาก็ได้ไปเอาข้าวของแล้วก็กลับมาแล้วนะ ตอนนี้เขาก็โทรคุยกันประมาณ 2 ชั่วโมง แล้วก็ได้ถามไถ่ว่าตกลง Lashio เป็นยังไงจริงๆ ณ ตอนนี้ก็คือ Lashio นะคะ ถูกกลุ่มโกก้างกับว้านะคะ ยึด 100% แล้วค่ะ แต่นี้มีประชาชนในเมือง Lashio นะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมเลย เริ่มกลับไปดูบ้านเรือนว่าได้รับความเสียหายหรือไม่ หรืออาจจะบางคนก็เข้าไปขนของออกมา แล้วเพื่อนพี่แสงซึ่งเข้าไปดูแล้วบ้านเรือนของเขา อันนี้เป็นน่ายินดีมาก เขาไม่ได้รับความเสียหายอะไร แต่ส่วนมากในเมือง Lashio นะคะ ได้รับความเสียหายในครั้งนี้ก็คือเยอะที่สุดเท่าก็ว่าได้ เพราะว่าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยในเมือง Lashio ค่ะ แต่เมือง Lashio อาจจะยังไม่เข้าได้ทั้งหมดนะคะ เพราะยังมีบางเขตที่ยังไม่ได้ตรวจว่ามีระเบิดตกหล่นไว้หรือไม่ ก็เลย ถ้าหากว่าทหารเขตไหนได้ตรวจแล้วว่าไม่มีระเบิดไม่มีอะไร เขาก็จะให้ประชาชนเข้าไปดูบ้านเรือนของเขาค่ะ เขตไหนที่ยังไม่ได้ตรวจก็คือยังเข้าไม่ได้นะคะ เข้าเมือง Lashio ณ ตอนนี้ มีการตรวจอย่างเข้มงวดนะคะ ถ้าหากไม่ใช่คนพื้นที่จริงก็อาจจะไม่ให้เข้าลำบากหน่อย ถ้าเป็นคนพื้นที่จริงก็โอเคหน่อย และก็ถ้าเป็นคนพม่านะคะ มีการตรวจอย่างเข้มงวด แต่ถ้าเป็นคนไทยใหญ่ก็ไม่ค่อยตรวจเข้มงวดเท่าไหร่ค่ะ ถ้าหากว่ามีการเข้าไปในเมือง Lashio นะคะ จะต้องให้บัตรประชาชนแล้วก็มือถือนะคะ ไว้ตรงป้อม ตรงที่ตรวจคนเข้าเมือง ถ้าหากกลับออกมาเขาถึงจะให้คืนนะคะ สำหรับผู้ที่กลับไปในเมือง Lashio ตอนนี้นะคะ บางท่านก็อาจจะเสียใจ บางท่านก็ดีใจ เพราะว่าหลังจากไปเห็นบ้านเรือนของตัวเองแล้วจะ ไม่ว่าจะเป็นคนงัดบ้าน ขโมย โจร อะไรแบบนี้มาเอาข้าวของไป บางคน บางบ้านก็ไม่ได้รับความเสียหายอะไร บางบ้านก็ ถูกระเบิด บางบ้านก็ถูก เขาเรียกว่าอะไรคะ ปืน มีกระสุน อะไรประมาณนี้ มีดีใจบ้าง ส่วนมากก็จะเป็นความเสียใจมากกว่าค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ และศพ ณ ตอนนี้ในเมือง Moe Lashio นะคะ ทหารเขาได้เก็บศพ อย่างแรกเลย ทหารเขาก็จะเก็บศพทหาร แล้วก็ถึงจะเก็บศพประชาชน สถานการณ์ในน้ำลัน ณ ตอนนี้นะคะ ขออัปเดตบ้านเรานิดนึง ตอนนี้คือยังเงียบอยู่ แต่ก็มีการปล่อยระเบิดออกไปเรื่อยๆ เมื่อวานพี่แสงกลับไปที่น้ำลันนะคะ ยังไม่ทันนั่งเลย แล้วเขาก็ได้ยินเสียงระเบิดแบบสะดุ้งตกใจอะไรประมาณนี้ แต่ว่าคนที่บ้านไม่ได้ตกใจอะไรเลย เขาเริ่มชินกับเสียงปืน เสียงระเบิดแล้ว ไม่ได้ตกในเมือง เขาอาจจะปล่อยไปอีกที่หนึ่ง น่าจะเป็นหนองกอนะคะ ไกลพอสมควร แต่ที่บ้านก็เงียบอยู่ น้ำลันก็ถือว่ายังเงียบอยู่นะคะ ยังไม่มีการสู้รบแต่อย่างใดนะคะ ในคลิปนี้เราก็มาบอกให้ทุกท่านทราบกันแล้วนะคะว่าในเมือง Moe Lashio ณ ตอนนี้คือถูกยึดแล้ว 100% ต้องรอดูวันที่ 8 สิงหาคมนี้นะคะ ถ้าหากการประชุมเสร็จแล้ว เราก็จะได้ทราบกันว่าจริงๆ เมือง Moe Lashio จะเอายังไงกันแน่ค่ะ งั้นเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ สวัสดีค่ะ။